เราดูแลระบบกล้องวงจรปิดอยู่ หกสิบ ตัวได้ช่วยเหลือคนไปสองเคสแล้วเคสแรกนั่งคุยอยู่ที่ม้าหินอ่อนแล้วลืมกระเป๋าไว้กลับมาอีกทีกระเป๋าหายแล้วก็เราก็ไปดูsoftwareระบบกล้องวงจรปิดย้อนหลังในมือถือก็เห็นมีคนหยิบกระเป๋าไปแล้วเจ้าของกระเป๋าก็ไปถามว่าคุณได้หยิบกระเป๋าของฉันไปไหมคนที่หยิบกระเป๋าเขาบอกว่าไม่ได้หยิบแล้วคนที่กระเป๋าหายก็บอกว่ามีคลิปวีดีโอบันทึกไว้นะคนที่เจ็บก็บอกว่าไม่ได้เอาไปแล้วคนที่กระเป๋าหายเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วรู้สึกว่าหลังจากนั้นก็ได้กระเป๋าคืนแต่เงินผมไม่ทราบนะไม่ได้ถามเรื่องเงินแต่เรื่องกระเป๋าได้คืนเอกสารอะไรอยู่ครบส่วนเคสที่สองมีคนในคอนโดเขานั่งรถแท็กซี่มาแล้วเขาลืมของไว้ในรถแท็กซี่และระบบซอฟต์แวร์กล้องวงจรปิดได้จับภาพรถแท็กซี่นั้นไว้แต่มองไม่เห็นป้ายทะเบียนนะครับแต่เห็นสีรถแล้วก็โทรไปที่จอจานสอเสือหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้ของคืนเป็นอันว่าจบไปสองเคสแล้วผมก็ได้ช่วยเหลือคนไว้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญแค่นี้ก่อนนะถ้าใครสนใจจะให้ผมติดตั้งกล้องวงจรปิดก็ติดต่อได้ลิงก์ด้านล่างนะครับมาสอบถามราคากันก่อนจะเอาแบบไหนเดี๋ยวผมแนะนำให้พร้อมดูแลระบบให้ด้วยไม่ต้องห่วงนะคุณจะปลอดภัยไม่มีใครมาทำอันตรายคุณแน่นอนของทรัพย์สินก็ไม่หาย